4 ขั้นตอนที่ผมโค้ชไบร์ทภูมิพัฒน์จะนำมาฝากในเรื่องของลูกเลี้ยวนะครับผมส่งแรงพาไม้ไปด้านข้าง ดึงศอกเข้าหาลำตัวแบบนี้ ลักษณะของการเคลื่อนที่การสัมผัสของไม้ของเรากับลูกขนไก่นะครับ อ๋อแต่อย่าลืมนะครับ กด follow แล้วก็ subscribe BRIGHTMINTON เพื่อคุณจะไม่พลาดเทคนิคดีๆที่มาจากทางเรานะครับ ลูกหยอดเลี้ยวนะครับ เป็นลูกหนึ่งที่มีแฟนเพจถามกันเข้ามามากเลยทีเดียวนะครับ แล้ววันนี้นะครับจะมี 4 ขั้นตอนที่ทำให้คุณหยอดเลี้ยวได้เนียนมากขึ้นครับผม แต่ว่าเริ่มต้นนะครับ เรามาดูที่การจับไม้กันก่อน ด้าน forehand และ backhand นะครับจะใช้การจับไม้ในลักษณะเดียวกันนั่นก็คือการจับแบบ V shape นั่นเองนะครับ นั่นก็คือ basic grip ที่เรารู้จักกันดีนะครับ การจับไม้ทางด้าน forehand แล้วก็ backhand นะครับ จะทำให้คุณหมุนหน้าไม้ได้ดีขึ้นด้วย และแล้วมาถึงเวลาที่เรารอคอยนะครับ เทคนิคอย่างที่ 1 ในการหยอดลูกเลี้ยว นั่นก็คือส่งแรงพาไม้ไปด้านข้าง ลักษณะการพาไม้ไปด้านข้างนะครับ ในการหยอดเลี้ยวนะครับ คุณต้องทำความเข้าใจก่อนว่า ลักษณะของการพาไม้ออกไปด้านข้างในลูกหยอดเลี้ยวนะครับ มีความสำคัญมากที่จะส่งให้ลูกออกไปด้านข้างได้อย่างดีเลยทีเดียว ผมจะสาธิตให้ดูง่าย ๆนะครับ นั่นก็คือการที่เราวางลูกบนไม้ในลักษณะแบบนี้นะครับผม การวางลูกบนไม้ในลักษณะแบบนี้จะเป็นด้าน forehand นะครับ แล้วก็เราเองจะใช้การพาลูกออกไปด้านข้างในลักษณะแบบนี้นะครับ ลักษณะการพาลูกแบบนี้นะครับ จะช่วยให้คุณเข้าใจการส่งแรงในการหยอดเลี้ยวได้ดีมากขึ้นด้วยครับ เช่นเดียวกันนะครับในด้านแบ็คแฮนด์นะครับ การส่งแรงพาไม้ไปด้านข้างนะครับ จะทำในลักษณะเดียวกัน นั่นก็คือการที่เราวางลูกในลักษณะแบบนี้นะครับ แล้วก็ส่งแรงพาไม้ออกไปด้านข้างแบบนี้ครับผม การพาลูกไปแบบนี้นะครับ จะช่วยให้คุณกำหนดทิศทางในการเลี้ยวได้ดีมากขึ้นด้วยครับ อย่างที่2นะครับที่เป็นส่วนประกอบสำคัญนะครับ การที่ทำให้คุณหยอดเลี้ยวได้ใกล้เน็ตมากขึ้นด้วยนะครับผมนั่นก็คือการที่คุณใช้ศอกของคุณเนี่ยแหละครับศอกของเรานะครับจะมีลักษณะของการขยับเข้ามาหาลำตัวเล็กน้อยนะครับ ตอนที่คุณทำการหยอดเลี้ยว ซึ่งการดึงศอกนะครับสามารถทำได้ทั้งด้าน forehand แล้วก็ backhand ด้วยนะครับผมจะสาธิตให้ดูนะครับ ในด้านแบ็คแฮนด์นะครับก็จะทำการดึงศอกในลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าแค่นั้นยังไม่พอนะครับ ยังมีลักษณะของการเคลื่อนที่เข้าไปหาลูกหยอดด้วยนะครับผม ลักษณะของการสไลด์นะครับ จะช่วยให้ลำตัวของเราสมดุล แล้วก็เลี้ยวลูกได้ง่ายขึ้นด้วย จะสาธิตให้ดูนะครับ 9 ชิด 9 ในลักษณะนี้นะครับ 9 ชิด 9 แบบนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งนะครับที่คุณต้องสังเกตนะครับในการเคลื่อนที่เข้าไปหาลูกในการหยอดเลี้ยวด้านโฟร์แฮนด์นะครับผมหลายคนนะครับไม่ได้สังเกตปลายเท้าของตัวเองนะครับว่าอยู่ในลักษณะไหน ซึ่งลักษณะของปลายเท้านะครับจะเป็นลักษณะของการชี้เฉียงออกไปในลักษณะแบบนี้นะครับ การเฉียงแบบนี้นะครับจะทำให้ลำตัวของเรามีความสมดุลทำให้รองรับการหยอดเลี้ยวได้อย่างมีประสิทธิภาพด้วยแล้วก็ป้องกันการบาดเจ็บที่อาจจะเกิดกับข้อเท้าถ้าเราเข้าในลักษณะนี้ครับ ส่วนในด้านแบ็คแฮนด์นะครับจะมีความแตกต่างเพียงเล็กน้อยนะครับนั่นก็คือการที่เราสไลด์ออกไปด้านข้างด้านซ้ายก่อนนะครับแล้วก็ก้าวขาเข้าไปหาลูกในลักษณะนี้นะครับ ผมจะทำให้ดูอีกทีนึงนะครับ และเช่นเดียวกันนะครับในด้านแบ็คแฮนด์นะครับจะใช้ปลายเท้าที่ชี้ออกไปด้านซ้ายของสนามเหมือนกันนะครับผมในลักษณะนี้นะครับ และส่วนสุดท้ายนะครับที่เป็นส่วนประกอบสำคัญเลยในการหยอดลูกเลี้ยวนะครับนั่นก็คือการสัมผัสลูกที่อยู่ด้านข้างนั่นเองนะครับผมถ้าเราสังเกตนะครับลูกแบดมินตันจะมีส่วนหัวแล้วก็ด้านข้างนะครับถ้าเราหยอดตรงหัวในลักษณะนี้นะครับจะทำให้ลูกออกไปได้ไม่มีประสิทธิภาพด้วยลักษณะความรู้สึกหรือ feeling ในการสัมผัสลูกเราจะรู้สึกเหมือนการตีลูกจากด้านข้างในลักษณะนี้นะครับผมลักษณะที่หนึ่งที่สังเกตได้นั่นก็คือเสียงในการสัมผัสนะครับเสียงในการสัมผัสนะครับจะมีเสียงแชะเล็กน้อยนะครับนั่นก็แสดงว่าลูกออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพเลยครับ อย่าลืมนะครับ 4 จุดสำคัญที่ทำให้คุณหยอดเลี้ยวได้ดีขึ้นนะครับนั่นก็คืออย่างแรกการส่งแรงพาไม้ไปด้านข้างนะครับผมซึ่งจะทำให้ท่าทางในการเลี้ยวของคุณก็ทำได้อย่างดีด้วยนะครับผมและจุดที่2นะครับนั่นก็คือการดึงศอกเข้าหาลำตัวเล็กน้อยนะครับทางด้านโฟร์แฮนด์แล้วก็แบ็คแฮนด์ด้วยนะครับก็จะทำให้คุณหยอดลูกได้อย่างใกล้เน็ตมากขึ้นด้วยและอย่างที่ 3 เคลื่อนที่ก็ไปหาลูกด้วยการสไลด์นะครับจะทำให้ลำตัวเกิดความสมดุลมากขึ้นทำให้หยอดลูกได้ดีขึ้นด้วย สุดท้ายนะครับโอ้โหจุดนี้ลืมไม่ได้เลยนั่นก็คือการสัมผัสลูกนั่นเองนะครับการสัมผัสลูกจะทำได้โดยการที่คุณสัมผัสด้านข้างของลูกนะครับการทำแบบนี้ก็จะทำให้ลูกเลี้ยวออกไปได้อย่างมีประสิทธิภาพและรวดเร็วขึ้นด้วยครับและในวันนี้นะครับต้องขอขอบคุณสนามแบดมินตันแฮปปี้ฮับนะครับถนนสุคนธสวัสดิ์ที่เอื้อเฟื้อสถานที่ในการถ่ายทำนะครับผมถ้าใครอยากใช้บริการสนามแบดมินตันสวยๆให้ติดต่อมาที่นี่เลยนะครับอย่าลืมนะครับถ้าคุณชอบคลิปนี้นะครับช่วยกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทาง BRIGHTMINTON นะครับหรือว่าส่งดาวมาให้เราด้วยก็ได้นะจ๊ะสำหรับวันนี้ BRIGHTMINTON ต้องลาไปก่อนสวัสดีครับ